สวัสดีค่ะชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมวันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้กับชาวราศีกุมหรือลัคนาราศีกุมนะคะในเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งชาวราศีกุมนั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมนะคะก็คือชาวราศีกุมนั่นเองนะคะส่วนลัคนาใครที่ทราบถึงลัคนาราศีก็สามารถดูได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นโหราศาสตร์ทาง เป็นโหราศาสตร์ไทยนะคะ ก็แม่หมอดูเป็นโหราศาสตร์ไทยแต่ว่าลัคนาก็สามารถดูได้ด้วยนะคะ สำหรับชาวราศีกุมในเดือนเมษายนนี้นะคะ เรื่องราวของชาวราศีกุมนั้นจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ชาวราศีกุมช่วงนี้นะคะบางคนบางท่าน มีเรื่องราวของการที่อยากจะอยู่แบบสันโดษ เป็นคนที่อยากจะมีการที่อยู่เงียบๆคนเดียวอาจจะมีเรื่องของการ ผิดหวังหรือมีความเครียดหรือมีความวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรืออยากจะปลีกวิเวกอยากจะปฏิบัติธรรมอยากจะศึกษาค้นคว้าวิชาต่างๆอยากจะเพิ่มเติมความรู้ศึกษาต่อหรืออยากจะปฏิบัติธรรม ไปอยู่ที่ไหนเงียบๆสักแห่งหนึ่งอยากจะอยู่แบบสันโดษนะคะ สำหรับคนที่ได้ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นผู้หญิงจับก็อาจจะเป็นได้คือหมายความว่าได้ผู้ชายที่อายุมากกว่าหรือถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะ อยากจะอยู่เป็นโสดไปนานๆไม่อยากจะแต่งงานเท่าไหร่แต่งงานช้าอะไรพวกนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีเงินนะคะ ชาวราศีกุมนี้เป็นคนโชคดีนะคะเพราะว่าราศีกุมนั้นดาวพฤหัสบดีของชาวราศีกุมคือลาภะและก็การเงินซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในตำแหน่งของ ราศีเมษซึ่งเป็นตำแหน่งราชาโชคได้มาแบบง่ายๆสบายๆโดยไม่ต้องขนขวาย ในช่วงของเมษายนนี้นะคะทั้งเดือนเลยเพราะฉะนั้นชาวราศีกุมในเรื่องการเงินไม่ค่อยขาด ในเรื่องของการเงินมีการเงินใช้จ่ายอยู่ส่วนมากนะคะส่วนมากจะมีเงินใช้จ่ายอยู่ตลอดนะคะไม่ค่อยขาดในเรื่องของการเงินเท่าไหร่ชาวราศีกุมจะเป็นลัคนาราศีหรือราศีที่มีเงินทองและก็ลาภผลผลประโยชน์รู้สึกว่าจะเป็น อยู่ไม่ค่อยขาดมือนะคะ แล้วก็การเงินนั้นก็เริ่มมีการขยายสำหรับการที่การที่ใครลงทุนในธุรกิจก็อาจจะมีการขยายธุรกิจเพิ่มขึ้นแล้วก็มีการเงินเพิ่มขึ้นมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะมีการขยายขยายสาขาในธุรกิจหรือขยายสาขา ในเรื่องของหน้าที่การงานทำให้การงานใหญ่โตขึ้นแล้วก็มีการที่เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับอดีตที่ผ่านมาชาวราศีกุมบางคนบางท่านมีความผิดหวังมีความที่ รู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจหรือเป็นอะไรที่มักจะคิดกังวลเครียดวิตกกังวลหรือมีความผิดหวังในที่ผ่านมาอาจจะผิดหวังในเรื่องของความรัก มีความวิตกกังวลในเรื่องใดเรื่องหนึ่งในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของการเงินในเรื่องของการงานในเรื่องอะไรก็ตามแต่แต่เป็นคนที่มีความวิตกกังวลมีความเครียดนะคะ อาจจะผิดหวังในเรื่องของความรักก็เป็นไปได้แล้วก็มีความที่ คิดมากเครียดมากทุกข์มากอะไรพวกนี้นะคะบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะไม่ใช่ทุกคนเป็นภาพรวมภาพกว้างทั้งนั้นใครทำอะไรไว้นะครับจะปรากฏเกิดขึ้นในเดือนนี้กรรมไหนที่ใครทำนะคะถ้าเป็นกรรมดีก็จะได้รับสิ่งที่ดีเข้ามาสู่ชีวิตถ้าเป็นกรรมที่ทำไม่ดีไว้กับใครสิ่งใดๆที่ทำไว้ในอดีตชาติที่ผ่านมาและก็ชาตินี้ก็ตามแต่นะคะผลกรรมที่ทำก็จะมาตอบสนองจะปรากฏให้เห็นในเดือนนี้นะคะเดือนเมษายนคุณจะได้รับทราบว่านับแต่นี้ไปเมษายนเป็นต้นไปคุณทำอะไรไว้คุณก็จะได้รับแบบนั้นทำดีได้ดีทำอะไรไว้ไม่ดีก็จะได้รับผลที่คุณกระทำนะคะ บางคนบางท่านนั้นนะคะในตอนนี้ก็หมายความว่าเป็นคนที่อาจจะคิดอะไรไม่ค่อยออกคิดอะไรไม่เอ่อคือคิด รู้อยู่ทั้งรู้นะคะว่ามันเป็นเรื่องราวที่ ต้องใช้ระยะเวลาในการแก้ไขปัญหาถ้าจะแก้ไขปัญหาในช่วงจังหวะนี้มันเป็นไปไม่ได้มันเป็นลักษณะของคนที่บางครั้งบางคราวในเรื่องของความรักเป็นคนที่ไปรักคนที่มีเจ้าของเป็นไปแอบรักคนอื่นไปแอบรักคนที่เขาไม่รักเราทำให้เราผิดหวัง หรือเราไปรักคนที่เขามีเจ้าของแล้วรู้ทั้งรู้แต่ไม่สามารถตัดใจได้ต้องอยู่แบบนิ่งๆต้องใช้เวลาในการรักษาเยียวยาปัญหาหัวใจเพื่อให้เวลานั้นได้เยียวยาและรักษาปัญหาหัวใจของตนเองรู้ทั้งรู้ว่างานนั้นเป็นงานที่ไม่ถูกต้องแต่ก็ทำไปแล้วไม่รู้จะแก้ไขอย่างไรก็ปล่อยให้เวลาเป็นตัวรักษาให้เวลาเป็นตัวเยียวยาหัวใจนะคะมันผ่านพ้นไปแล้วสิ่งดีๆต่อไปก็จะเกิดขึ้นนะคะ สำหรับบางคนบางท่านนั้นชาวราศีกุมนั้นนะคะเป็นผู้ที่มีเรื่องราวของการบริหารจัดการในเรื่องของการงานเก่งเป็นคนทำงานเก่งนะคะมีความรอบรู้แล้วก็เป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบเป็นคนที่มีการทำงานแบบบริหารจัดการในเรื่องการงานได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็เป็นผู้ที่เก่งมากมีเป็นตำแหน่งอาจจะเป็นตำแหน่งผู้บริหารผู้จัดการเป็นหัวหน้าเป็นผู้นำเป็นการจัดการในเรื่องของการงานได้ดีมากเลยนะคะชาวราศีกุมบางคนบางท่านนะคะเพราะว่าชาวราศีกุมนั้นเป็นคนที่มีความฉลาดมีไหวพริบมีปฏิภาณมีการแก้ไขปัญหาได้นะคะ แล้วก็จะเจอเจอกับเรื่องราวของการที่อาจจะมีชายหนุ่มบางคนบางท่านเข้ามาสู่ชีวิตคนคนนี้เขาก็อาจจะมุ่งในทางของการทำมาหากินในเรื่องของการเงินหรืออาจจะเป็นชาวราศีกุมก็ได้ที่ตอนนี้มุ่งในเรื่องของการทำมาหากินทำธุรกิจในเรื่องของการเงินเป็นเพียงการเริ่มต้นในเรื่องของการทำธุรกิจถ้าต้องใช้เวลาในการที่จะให้เงินนี้ได้งอกเงยนะคะมันเป็นเพียงการเริ่มต้นต้องใช้เวลาสักหน่อยนะคะเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการที่จะให้เงินเงินมันได้งอกเงยนะคะแต่ว่ามีการเริ่มต้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วบางคนบางท่านในเรื่องของความรักน่าจะเป็นเรื่องของความรักที่ว่าเกิดขึ้นที่อยากอยู่คนเดียวที่ที่เปิดมาครั้งแรกนั้นนะคะที่คุณ เปิดมาครั้งแรกอยากจะอยู่คนเดียวนั้นที่เปิดมาที่คุณรู้สึกว่าเศร้าหมองเสียใจ ที่คุณเปิดมาที่คุณห้อยหัวอยู่ที่คุณ ไม่สามารถที่จะตัดใจได้คุณรู้ตั้งรู้ว่าเขามีเจ้าของ แล้วก็ คุณทำอะไรไว้ คุณก็มักจะได้รับเรื่องราวที่มันเจ็บปวดสาหัส คุณเจ็บใจคุณเจ็บปวดคุณกังวลคุณคิดมากคุณเครียดคุณอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะคุณไม่ได้พักผ่อนเต็มที่คุณทำงานหนักมากคุณอาจจะเป็นไมเกรนคุณอาจจะปวดหัวคุณอาจจะนอนไม่หลับ แต่สุดท้ายแล้วก็คือหมายความว่าคุณอกหักนะคะ รักของคุณนั้นเป็นรักที่ไม่สามารถที่จะรักได้เป็นรักสามเศร้าเป็นรักที่เป็นรักที่มีคนไม่ได้แค่สองคนเท่านั้นแต่ไปมีมือที่สามอยู่ด้วยหรือคุณไปเป็นมือที่สามของเขาเพราะฉะนั้นรักนี้ก็เลยไม่สมหวังคุณก็เลยอยากบางครั้งคุณก็เลยอยากอยู่สันโดษคนเดียวไม่อยากยุ่งกับใครนะคะที่คุณปวดหัวที่คุณเจ็บหัวที่คุณเครียดหนักเพราะคุณเจ็บปวดในเรื่องความรักที่คุณเศร้าหมองที่คุณคิดมากก็คุณเจ็บปวดในเรื่องความรัก ที่คุณรู้ทั้งรู้แต่คุณไม่สามารถที่จะ แยกออกมาได้ต้องใช้เวลาในการเยียวยารักษาเพราะคุณอกหัก เพราะฉะนั้นคุณทำอะไรไว้คุณก็ต้องได้รับผลแห่งการกระทำนั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครที่อกหักอยู่ที่แอบรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่ที่รักคนที่เขามีเจ้าของอยู่ถ้าแอบรักไม่เป็นไรนะคะแต่ได้แต่ถ้าสมมติเป็นการกระทำที่มีทางทั้งกายกรรมวจีกรรมและมโนกรรมร่วมด้วยมันไม่เป็นผลดีมันผิดศีลข้อสามนะคะเพราะฉะนั้นก็ปลดปล่อยเสียเมื่อคุณปลดปล่อยแล้วสิ่งดีๆต่อไปมันก็จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวราศีกุมนะคะอ่าก็สำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดี
Don't forget, I'm the only one you love.